จางเก่าจนหาย
และแล้ว
สมาสมาในโตเต น้อยแน่แหม นานๆทีกูจะได้ห้าร้อยจะมาเอาของกูอีกไง
ช่วยด้วยเจ้าค่ะหลวงพ่อ
เป็นอะไรมาแล้วโยม
ดิฉันโดนฟันมาเจ้าค่ะ
อ้าวเป็นผู้หญิงโดนฟันก็ถูกแล้วนะ
เจ็บเหลือเกินเจ้าค่ะหลวงพ่อ
แสดงว่าคนฟันนี่มันใหญ่มากเลยใช่ไหมเนี่ย
สองทีเลยเจ้าค่ะ
โอ้เบิ้ลด้วย ฟันเบิ้ลด้วยไอ้เสือ
เลือดเต็มหลังเลยเจ้าค่ะ
เลือดเต็มหลังเลยแสดงว่าคนฟันนี่ต้องใหญ่มากเลยถ้ามันใหญ่โตขนาดนั้นอย่าไปอยู่กับมันเลิกกับมันไปซะ
หลวงพ่อ
เฮ้ย
หลวงพ่อหมายถึงอะไรเนี่ยเจ้าค่ะ
โยมบอกโยมโดนฟัน
ดิฉันโดนมีดฟันมาเจ้าค่ะ
โอ้ โล่งอกไปในเรื่องไปยังไงมายังไงเล่าให้หลวงพ่อฟังดิ
เจ้าค่ะหลวงพ่อ
เออ
ดิฉันไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดา มีนามว่าองค์หญิงรัศมี มีพระสวามีชื่อเสด็จพี่ภูมิน ปกครองเมืองชัยบุรีอย่างร่มเย็นเป็นสุข อยู่มาวันหนึ่ง มีผู้หญิงที่ชื่อว่าดวงมา เธอมาทูลการมั่นหมาย กับเสด็จพี่ภูมินไม่ยอมกลับไปแต่งงานด้วย ทำให้ดวงมารเธอโกรธ จึงยกกองทัพมาเจ้าค่ะ เสด็จพี่ภูมินออกไปต้านทัพ รัศมีด้วยความเป็นห่วงผัว ก็เลยออกไปช่วยผัวก็เลยโดนมีดฟันมานี่แหละเจ้าค่ะดีนะเจ้าค่ะหนีตายมากับลูกสองคนได้เจ้าค่ะ
สองคนที่ไหนละโยมฉันเห็นแค่คนเดียวเองนะเนี่ย เฮ้ย สองคนหรือเปล่าโยม โยมบอกว่าโยมชื่อรัศมี โยมรัศมีอย่าไปคิดอะไรมากเลยคิดว่ามันเป็นเวรกรรมก็แล้วกันนะโยมนะ ชาติก่อนนี้โยมคงไปพากลูกพากผัวเข้ามา ชาตินี้ก็จึงมาพากลูกพากผัวโยมเอากลับคืนไป ฉันใดก็ฉันนั้นเลยโยมเอาอย่างนี้โยมวิ่งมาในวัดฉันเนี่ยรับรองว่าโยมปลอดภัยอย่างแน่นอนไม่มีใครทำอะไรโยมได้ ตัดทางโลกพึ่งทางธรรมบวชเป็นชีอยู่กับฉันที่วัดนี้จะดีกว่านะโยมนะ
หลวงพ่อเจ้าค่ะ
ว่ายังไงโยม
บวชนะบวชได้เจ้าค่ะ
เออ
แต่ใครจะเลี้ยงลูกชายให้ดิฉันละเจ้าค่ะ
ลูกโยมคนเดียวเดี๋ยวอาตมาเลี้ยงให้โยมเองก็ได้ เออเด็กตัวแค่นี้ไม่เต็มวัดฉันล็อกมา ประเคนมาจะได้ฉันก็เลย
เด็กเจ้าค่ะ
ประเคนมาให้ฉันเลย
คิดว่าจะกินเด็กเจ้าค่ะ
หลวงพ่อ
หยิบผ้าผิดผืนไปแล้ว มา
อะไรนะเจ้าค่ะ
อันนี้ผ้ารับประเคนโยม
โอ้โห
มามาประเคนมาเลย เด็กผู้ชายซะด้วย
หลวงพ่อ
มีอะไรไหมโยม
ดิฉันขออะไรสักอย่างได้ไหมเจ้าค่ะ
ขออะไรละโยม
เมื่อเด็กคนนี้โตขึ้นหลวงพ่ออย่าเล่าความจริงให้เขาฟังนะเจ้าค่ะ
ฉันให้ละสัญญา ที่พูดเอาไว้ ว่าจะไม่บอกกับใคร ฉันให้สัญญา รับปากแล้วนโยมเอ๋ยสบายใจได้เลยสีการับปากแล้วไม่บอกใคร โยมจงเชื่อใจอาตมา ฉันให้สัญญา โว เย่ ไปไหนอีกล่ะ
รับรางวัลเจ้าค่ะ
โอ้โห ทำไมหลบๆแอบๆให้กันจังไม่รางวัลเลยเนาะ
เด็ก
เออ ไปไปหนังหมอน
เจ้าค่ะ
พาโยมหมีไปอยู่กุฏิหลังเก่านะปัดปาดสักหน่อยก็คงจะอยู่ได้นะไป
ค่ะ
ขอบคุณเจ้าค่ะหลวงพ่อ
เออโยมเออเออไปไปเดี๋ยวโยมหมี มีมีเบอร์โทรไหมโยม
ไม่มีหรอกเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ไม่มีไง
เจ้าค่ะ
เดี๋ยวหลวงพ่อซื้อให้โยมเครื่องนึงนะ
หลวงพ่อมีตังค์เหรอเจ้าค่ะ
เอา ไอโฟน สิบเจ็ดเลย
โอ้โห หลวงพ่อ
ไม่ ฮะ
มันแพงนะเจ้าค่ะหลวงพ่อมีตังค์เหรอ
เออไม่เป็นไรละไม่มีตังค์ละ
อ้าว
เดี๋ยวงัดตู้บริจาคนี่
หลวงพ่อ
นี่เขาเขาฮิตกันจะตายไปแล้วงัดตู้บริจาคเนี่ยเออ
ตำรวจ บาปเจ้าค่ะ
ชื่อสีชื่ออะไรนะชื่อรัศมี
เจ้าค่ะ
ไม่ใช่ชื่อสีกากอบนะ
ไม่ใช่เจ้าค่ะหลวงพ่อ
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่เจ้าค่ะ
ไปไปไปอยู่กุฏิหลังเก่านะโยมนะ
เจ้าค่ะ
เออไป พักผ่อนกินเยอะๆนะโยมนะจะได้มีไส้ขึ้นมาอีกหน่อย เด็กผู้ชายซะด้วยอยู่วัดนะไม่ได้อยู่วังนั่นเองเนี่ยชื่ออะไรดีล่ะ อยู่กับหลวง